อิมินาสักกาเลนะ
บอกกันให้เราให้น้ำกันอยู่บ่บ่ได้เปลี่ยน
ข้าขอกราบสักการะบูชา อันพระบิดรมารดา ตัวข้าขอน้อมระลึกถึงคุณ ท่านผู้มีเมตตาอุปการะคุณต่อบุตรธิดา ท่านให้กำเนิดลูกมาทั้งการศึกษาและอบรม ถึงแม้ลำบากหื่นขมทุกข์ระทมสักเพียงใด ท่านไม่เคยหวั่นไหวต่อชีวิตที่เลี้ยงมา พระคุณท่านล้นฟ้ายิ่งกว่าธาราและแผ่นดิน ข้าขอบูชาเป็นอาจินตราบจนสิ้นดวงชีวา ขอปวงเทพให้รักษาอันพระบิดามารดาของข้าด้วยเถิด ไมหังมาตาปิตุนัง วาปาเทสุ วันทามิสะทะลัง อนันตคุณสัมปนา ชะเนติชะนากาอุโปไมหัง มาตาปิตุนัง ปาทาวันทามิสะทะลัง กายกรรมัง วจีกรรมัง มโนกรรมัง โยโทโส อันว่าโทษใดความผิดอันใดที่ข้าพเจ้าพลั้งเผลอสติขาดสติไป ด้วยกายก็ดี ด้วยใจก็ดี ทั้งต่อหน้าและลับหลังก็ดี ขอให้คุณพ่อคุณแม่ คุณปู่คุณย่า คุณตาคุณยาย คุณพี่คุณน้องอโหสิกรรมให้ด้วย สาธุ